ตอนสิบสองขั้นหนึ่งเทคหนึ่ง เอ บี
เนี่ยให้น้องเข้าเข้าฉากใช่ไหม
อ๋อไม่ดีเลยไม่ได้
เออบุญญาอริยศรีวัฒนาครับเป็นผู้กำกับซีรีส์ครับ Rock and Soul ครับจังหวะร็อกปาฏิหาริย์รักครับซีรีส์เรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับวงดนตรีวัยรุ่นอันหนึ่งครับที่มีความใฝ่ฝันอยากจะมาเล่นดนตรีที่สยาม แต่ว่าเรื่องมันไม่ได้มีแค่นี้ครับมันมีเรื่องภารกิจที่ในระหว่างที่เขาจะต้องร้องเพลงด้วย แล้วเขาต้องมาปลดปล่อยวิญญาณแต่ละดวงผ่านบทเพลง มันเป็นสองเรื่องหลักก็คือเล่นดนตรีที่สยามความฝันของเด็กวัยรุ่น แล้วก็เป็นเรื่องที่เขาจะต้องมาปลดปล่อยดวงวิญญาณต่างๆด้วยฮะความยากความง่ายนี่โอ้โหมันมันหลายส่วนเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องแบบฟอร์มนักแสดงฮะที่มันต้องเล่นดนตรีได้แล้วเล่นดนตรีได้จริงๆอะฮะแล้วก็มันก็ต้องเหมือน casting คนที่เล่นดนตรีร็อกได้ฮะแล้วก็มีเรื่องของแฟนตาซีมีเรื่องของวิญญาณมีเรื่องของเหนือธรรมชาติมันก็เลยต้องผสมสองเรื่องกันระหว่างความฝันเด็กวัยรุ่นกับพวกวิญญาณแฟนตาซีไปด้วยฮะ
ไอ้วัยรุ่น วัยรุ่น
เขินไปหมด
สาวสวย
ดิฉันในฐานะพิธีกรนะคะ ก็ขอสอบถามหน่อยค่ะว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณการ
ครับผม วันนี้แหละครับก็เป็นคิวแรกของของเรานะฮะแล้วก็ฮะ
เราที่ไหน อ่ะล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 ะโอเค
ของเราสองคนแล้วก็ของกองด้วย
แต่ความจริงแล้วซีนวันนี้มันค่อนข้างที่จะแบบขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะ
อือฮึใช่
แบบ เดี๋ยวแบบเครียดแล้วเดี๋ยวก็มาแบบอ่ะกุ๊กกิ๊กนิดหน่อย
ใช
แล้วก็เครียดต่อก็
่ แต่ก็เป็นแบบเอกลักษณ์ของเรื่องเราอยู่แล้วเนาะว่าแบบเครียดแต่ว่าก็แบบไม่ได้เครียดเกินไปจนแบบดูแล้วแบบซึมอย่างเงี้ยครับเราเราแบบก็ยังมีความสนุกสนานให้แบบทุกคนดูแล้วก็มีความ
เยอะอยู่ อืม
feel good อยู่ด้วย
อ่ะถูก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 แค่เห็นหน้าเราสองคนก็กูลแล้วปะ
ใช่ ใช่ก็ก็ good แล้ว
หน้ากระจกเน้นแค่ตอนกำลังจะหันไปครับ
แต่อาจจะแบบไม่ต้องเปิดแรงมากก็ได้ เปิดเบากว่านี้ก็ได้ครับ จริงๆเราเหมือนเรามาเช็ค หน้าตาเราหล่อจริงๆมากกว่าโอเค
รวมทุกอย่างในห้องน้ำคือวุ่นวายมาก คือตั้งแต่แบบตั้งแต่เข้าไปเข้าไปยืนฉี่แล้วก็ลงมานอนกับพื้นคือก็ได้นอนนอนอยู่ในห้องน้ำสบายดีโดนโดนพี่ปุณตบหน้าไป ตื่นเลย
เมื่อกี้ตบจริงปะ
ตบจริงครับแดงไหมแดงไหม <laughs> โห ก็แบบ เอาจริงก็ยากนะเพราะว่ามันเป็นแบบสิ่งที่เราต้องจินตนาการใช่ไหมแต่ที่ตกใจจริงคือประตูแบบ ปังอย่างเงี้ยสะดุ้งสะดุ้งของจริง
สะดุ้งให้ดูหน่อยสะดุ้งกับกล้องให้ดูหน่อย
ตบตบมือให้ได้ไหมครับ
ปุ้ม
เราเล่นเราเล่นอันนี้เยอะเกินอันนี้เยอะเกิน กระเพื่อนเขินจัง ไม่ฟังไม่เห็น
ผมอยาก สี่สี่อ่ะสี่สี่บอกแล้วสี่สี่โอเคมา
ก็วันนี้เป็นคิวที่สามก็ส่วนมากจะเป็นซีนที่อยู่ภายในโรงพยาบาลเกือบทั้งหมดใช่ไหมคะวิวิทย์
ใช่ครับผม
นี่อันนี้ก็เป็นคนในวงดนตรีชื่ออะไรคะ
ชื่อโจอี้ครับรับบทเป็นวีวิทครับผม
เอ้ย
ชื่อวีวิทรับบทเป็นโจอี้ครับผม
อ่าเมื่อกี้เขาถามว่าเรามาทำอะไรที่โรงพยาบาล
เรามาถ่ายซีนเล่นดนตรีครับเป็นซีนเล่นดนตรีเป็นวงโฟล์กในโรงพยาบาลครับเล่นให้ผู้ป่วยครับ
ตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าเป็นการเล่นดนตรีครั้งแรกแบบว่าที่เข้าซีน
ตื่นเต้นฮะแล้วโลโรงพยาบาลก็เป็นโลแรกที่ผมเคยมาถ่ายด้วยไม่เคยถ่ายโลโรงพยาบาลมาก่อนแล้ววันนี้ก็ไม่สบายด้วยครับก็คือลงไปขอยาได้เลย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
มอนิเตอร์ให้คิวนะครับ อ่า action
ซีนวันนี้ก็จะเป็นซีนบ้านของคุณแม่เองค่ะ ฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นที่บ้านก็จะหลากหลายมากๆ วันนี้ก็ถ่ายหลายตอนเลยค่ะ เพราะว่าช่วงเวลาในการอยู่บ้านของแม่กับอลิสแล้วก็พ่อเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายการเปลี่ยนผ่าน ก็อยากอยู่นะคะ จะมีให้คุณแม่ได้ร้องหรือเปล่า <laughs> ไปสุดท้ายแล้ววันที่แบบลูกขึ้นเวทีก็คงต้องมีแบบไปร้องไปเชียร์บ้างแหละนะคะ ก็อาจจะได้เห็นแม่ร้องเพลงตรงนั้น <laughs> ก็ดีใจค่ะที่เราได้เล่นอยู่ในซีรีส์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเล่นดนตรีหรือว่าการร้องเพลงหรือว่าการใช้เวลาว่างทำกิจกรรมของเด็กๆ เพราะลูกว่าเชื่ออย่างหนึ่งว่าการที่เด็กได้มีกิจกรรมนอกเวลาเรียนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีค่ะมันเหมือนกับว่าได้สนุกด้วยได้ทำหน้าที่หลักก็คือการเรียนไปด้วยคือมันมีหลากหลายมิติฉะนั้นอะไรที่มันเป็นเรื่องแบบนี้เราได้เข้ามาเกี่ยวข้องว่ารู้สึกว่าเออว่า happy แล้วก็มีความสุข
วันนี้น่าจะมีแค่แค่ซีนเดียวต้องต้องมาวันอื่นดิที่น่าสนใจสุดจะมีที่รถไฟฟ้าซีนพวกนี้จะจะน่าสนใจมากเพราะว่าจะเห็นยมทูตแบบหลากหลายอารมณ์ บางวันก็โกรธไหมก็เออมีโกรธบ้างมี เอ่อรำคาญบ้าง เขาน่ารักดี กันชาลีน้องกันชาลีกับน้องน้องเจนรู้สึกว่าเราเรา ทุกฝ่ายก็เล่นแบบเล่นเต็มที่เราก็น่าจะแบบสื่อสารอารมณ์ของเด็กสองคนที่อยากจะสู้เพื่อชีวิตของตัวเองฝากดูการเยอะๆนะครับเขาน่าจะเป็นยมทูตที่หล่อที่สุดที่เคยเจอมาในชีวิต
And action อ่ะ cut cut ขอขออีกทีได้ไหมอ่าขอเริ่มอีกที
ต้องลืมตาชัดกว่านี้ไหม
ครับ ลืมตาแบบเยอะขึ้นเออ
เป็นไงคะซีนวันนี้
จำได้ว่าร้อนมาก
จริง
ร้อนจัด
สุดแต่ว่าสนุกครับผมรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่เล่นดนตรีเยอะมากๆเหมือนกับมาเล่นคอนเสิร์ต อุ้ย
นี่
ผ่านไปแล้ววันนี้ได้เกียรติจากครูด้วยนะครับมาเล่นเป็นโปรดิวเซอร์
แมวมองแล้ว
มีแมวมองแล้วจะได้ออกซิงเกิลหรือว่าจะได้เป็นทัวร์หรือเปล่าต้องมาติดตามกันนะฮะว่าชะตากรรมวงนี้จะเป็นยังไงนะครับก็เรียกได้ว่าจัดคอนเสิร์ตกันทุกที่ทุกแห่งทุกหนทุกแห่งเลยฮะที่มันจัดได้คือผมอ่ะผมเคยเล่นตรงนี้ผมก็เคยเล่นมาก่อนตรงนี้ที่จัดมาก็เคยเคยเล่นมาแล้วคือเป็นแบบถิ่นผมเลย ใช่ชอบเล่นชอบเล่น
นี่นี่ก็มาบ่อยเหมือนกันมาเดินเฉยๆบางวันนี้ก็มาร้องไม่เคยตีกลองเลย
มามาบ่อยเหมือนกันกินข้าว
แล้วเป็นไงวันนี้ได้ร่วมวงเล่นดนตรีสดกับเพื่อน
ก็ มือก็ใช้กันไป
จริงครับ
คือต้องบอกว่าพวกเรา ไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีเวลาซ้อมกันเยอะมากขนาดนั้นด้วยความที่มันเร่งด่วนมากแต่พวกเราก็ทำกันอย่าง เต็มที่แต่ก็เชื่อแต่ก็คิดว่ามันออกมาดีกว่ากว่าที่เราคาดคิดไว้
ฝากด้วยนะครับกับซีนเวทีซีนใหญ่เป็นแบบซีนเพลงขายของเราเลยนะครับผม ก็อยากให้แพนดูมากว่าคนดูเยอะมากตอนนี้
เราเล่นโชว์เขาหน่อยได้ไหมมันเลย
ได้ครับ ดึงดึงโป๊ะปัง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 
ตึงตึงโป๊ะ
ซึ้งมากทุกคน
ไม่มีใครห้าม
เจอกันใหม่วันหน้าบ๊ายบาย
เอ๊
ฝากด้วยนะครับ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์ช่อง เจ็ด HD ทุกวันพฤหัสศุกร์หนึ่งทุ่มตรงแฮชแท็ก ซี เอช เอ ที แฮชแท็ก บี ที เอส แฮชแท็กเอ่อชูเวครับผม
บ๊ายบายค่ะ
โอเคครับบ๊ายบาย